สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 วันนี้ผมก๊อฟ Catch5 จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเช็คความร้อน CPU ด้วยโปรแกรม Core Temp นะครับต้องบอกว่าใครที่ใช้งานคอมพิวเตอร์อยู่นะครับและต้องการเช็คอุณหภูมิ CPU ว่ามีความร้อนยังไงบ้างนะครับเกินไปไหมนะครับเพื่อถนอมการใช้งานนะครับเราสามารถเช็คผ่านโปรแกรมชื่อว่า Core Temp ได้ครับซึ่งขั้นตอนในการใช้งานและการติดตั้งนั้นทำยังไง ไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับในการเช็คความร้อนอุณหภูมิ CPU ของเรานะครับได้ง่ายผ่านโปรแกรมชื่อว่า Core Temp นะครับซึ่งก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็คือกดเข้ามาจะเจอหน้านี้นะครับโปรแกรมนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีติดตั้งได้ฟรีนะครับต้องบอกว่าเวอร์ชันปัจจุบันคือเวอร์ชัน1.18.1 แล้วนะครับก็คือคลิกเข้ามานะครับแล้วก็มากดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยครับดาวน์โหลดก็คือเซฟไปโปรแกรมนี้ใช้งานง่ายครับก็คือสามารถติดตั้งได้ง่ายๆอ่ะพี่ก๊อฟกดแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ นี่นะครับกดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มันจะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับอ่ะแล้วกด next นะครับยอมรับและกด next นะครับ next นะครับ แล้วกด next เข้าไป ปิดเข้าไปครับ ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือโปรแกรม Core Temp แล้วปึ๊บปิดนะครับขออนุญาตปิดก่อน เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็โปรแกรมจะแสดงสถานะแบบนี้นะครับว่าจำนวน 1 เรามีกี่ core มีกี่ thread นะครับแล้วก็ CPU ของเรานะครับอุณหภูมิปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะครับตรงนี้นะครับอุณหภูมิปัจจุบันเป็นยังไงนะครับอุณหภูมิต่ำสุดเป็นยังไงสูงสุดเป็นยังไงและตอนนี้โหลดแล้วเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็คือการทำงานนะ และนี่ก็เป็นหน้าการทำงานหลักของเขานะครับก็คือนอกจากนั้นแล้วนะครับเราสามารถตั้งค่าให้เขาโชว์นะครับที่มุมขวาด้านล่างแสดงสถานะการทำงานของ CPU ได้อย่างเช่น ตรงนี้กดไปที่ไฟล์ครับแล้วกดคำว่า show and hidden ครับ show and hidden นะครับแตะเข้าไปครับ อันนี้ก็จะปิดไปแล้วนะครับเห็นไหมนะครับแต่ว่าเมื่อใดที่เราต้องการดูอุณหภูมินะครับก็แตะไปที่เมาส์ตรงนี้นะครับก็จะแสดงสถานะ core แต่ละ core ว่าอุณหภูมิเป็นเช่นไรบ้างนะครับตรงนี้นะเห็นไหมครับ นี่ก็สามารถดูได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็กดเข้าไปที่ Core Temp นี้ทีนึงครับก็คือโปรแกรมตัวนี้นะครับเราสามารถกดไปที่ Option นะครับแล้วก็ Setting จากนั้นก็มาที่หัวข้อการแจ้งเตือนนะครับก็คือตัวนี้นะครับหัวข้อนี้นะครับแล้วเราก็เลือกเลยครับว่าต้องการให้แจ้งเตือนอะไรบ้างอย่างเช่นpower load นะครับติ๊กลงไป apply นะครับแล้วกดโอเคอันนี้เรามาดูกันครับ ก็จะมีหัวข้อนี้ power load นะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเห็นไหมนะครับ หรือจะตั้งค่าเพิ่มเติมแบบให้แจ้งเตือนทั้งหมดเลยก็ได้ ติ๊กติ๊กให้หมด ครับ apply นะครับ text นะครับสี background เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะ สีนะครับต้องการให้เป็นสีอะไรสีแดงไหมกดโอเค apply โอเค คราวนี้มาดู นะเห็นไหมนะครับก็จะแจ้งเตือนนะครับนี่ว่าอุณหภูมิเป็นยังไงบ้าง นะครับการแจ้งเตือนอะไรบ้างนะครับเนี่ยฮะ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีก็คือตัวโปรแกรม Core Temp เนี่ยก็คือเป็นโปรแกรมที่ฟรีแล้วก็บอกรายละเอียดพอสมควรเลยนะว่าตอนนี้ CPU ทำงานอะไรบ้างนะครับคนที่ใช้งานนะครับในการทำงานอย่างเช่นเล่นเกมนะครับหรือตัวการทำงานอย่างเช่นงานกับตัดต่อกราฟิกอะไรงานประมวลผลหนักๆนะครับเราต้องการเช็คว่า CPU ตัวเองเนี่ยนะครับทำงานหนักหรือเปล่านะครับเพื่อดูว่าพอใช้งานคอมพิวเตอร์ไปนานๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีผลนะว่า อุณหภูมิเนี่ย CPU มันทำงาน สูงขึ้นนะครับ ตรงนี้เราสามารถดูได้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันเกิดอุณหภูมิ heat หรืออุณหภูมิ overload เกินไปนะครับ เราจะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับ
และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ CATCH5 ครับ